แผดำถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ยังอยู่หาดใหญ่อยู่นะ ไก่ทอดเดชานะคะ สาวๆ สั่งอะไรกันบ้างคะ มีไก่ทอดเป็นชิ้น น่องปีก เครื่องใน ข้าวเหนียวหอมเจียว นี่นะคะ โอ้โห เยอะมาก หมักทอดกันสดๆ ตรงนี้เลย ด้วย ซื้ออะไรบ้างคะ
ทีนี้วันนี้ซื้อปีกใหญ่แล้วก็ซื้อตับค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้จะเป็นน่องกับข้าวเหนียวนี่เขากำลังหั่นนี่ก็จะเป็นปีกใหญ่เหมือนกัน
จริงๆแวะดูไก่ทอดเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะแวะดูกันวันเดียว ครั้งเดียวทีเดียวให้จบๆไปใช่ไหมคะ วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งเป็นวันเดินทางกลับนะคะ หลังจากที่เราไปทำงานที่ปัตตานีนะ เราก็แวะไก่ทอดเดชาหาดใหญ่นะคะ เพราะว่าจะต้องส่งเพื่อนขึ้นเครื่องบินที่สนามบินเนาะ ก็ต้องแวะมาอีกรอบนึงนะคะ วันนี้วันกลับนะคะ วันนี้วันกลับ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ค่ะ กลับก็แวะมาอีกแล้วไก่ทอดเดชา ตังเมซื้ออะไรบ้าง รอคิวสั่งอยู่ มีเมนูนะคะ ข้าว ไก่ทอดจาน ไก่ทอด เอาละค่ะ วันนี้เราจะลองตำปลาร้านะคะ พริกเม็ดเดียวพอ รอส้มตำอย่างมีความหวังนะคะ รออย่างใกล้ชิด อันนี้เป็นพริกแห้งเหรอคะ ใช่ค่ะ มาแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส้มตำข้าวเหนียวนะคะ ห่อมาแบบนี้นะคะ พร้อมออกเดินทางนะคะ ด้านในก็เป็นห้องอาหารแบบนั่งทานได้ มีเป็นศาลาก็มี นั่งทานกันเป็นแบบครอบครัว ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ ห้องน้ำสะอาด เปิด 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ไปค่ะ กลับกรุงเทพกันนะคะ นี่ <laughs> ฮะ